จดจำตำบลของหนู
ตำบลของหนู ตั้งอยู่ในอำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งประกอบด้วย สิบสาม หมู่บ้านที่รวมพลังเข้มแข็ง เพราะชาวบ้านได้ช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติของที่นี่ให้คงความอุดมสมบูรณ์อยู่ตลอด สวัสดีครับ ขอต้อนรับลุงแอดเข้าสู่ตำบล Tha Ngam ครับ ผมชื่อเด็กชายกิติพลอินดี วันนี้ผมจะพาลุงแอดไปเยี่ยมชมธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบล Tha Ngam ไปชมได้เลยครับ ตำบล Tha Ngam อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ ที่นี่มีทั้งป่าชุมชน และป่าถาวร จากความอุดมสมบูรณ์ส่งผลให้ในป่ามีเห็ดและพืชผักเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้ชาวบ้านจากการหาผักไปขายทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว จากการที่เราช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติทำให้ตำบลของผมมีอากาศที่สดชื่นปลอดโปร่ง ชาวบ้านที่นี่จึงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับลุงแอด
หมู่บ้านของเราครับก็ติดกับ ป่าถาวรครับ ชาวบ้านของเรานะครับจะใช้ประโยชน์จากป่าถาวรนี้ก็คือหาผักป่านะครับที่สามารถมาดำรงชีวิตได้นะครับ ก็จะมีข้อห้ามนะครับก็คือห้ามทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ห้ามล่าสัตว์นะครับ เพื่อดำรงไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของป่าถาวรต่อไปนะครับ
ลุงแอดครับ และนี่ก็คือตำบล Tha Ngam ครับ ผมขอสัญญาว่าผมจะช่วยดูแลและรักษาธรรมชาติให้คงอยู่อย่างนี้ตลอดไป
เห็นน้องๆเยาวชนมีจิตใจรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบลของน้องๆเช่นนี้ลุงแอดก็ดีใจนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆให้ช่วยกันเขียนเรียงความดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติในตำบลของหนูส่งมาประกวดกันนะครับ
จดจำตำบลของหนู